สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดค่ะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะได้พบกับ Pet Simulator X ค่ะ เพราะว่าอีกประมาณ 2 วันนะคะ เราจะได้เจอกับเกมใหม่ Pet Simulator 99 ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกใจหายยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราชอบเกมนี้มาก แล้วก็เล่นเกมนี้มาเป็นปีๆแล้วด้วย สัตว์เลี้ยงทุกตัวก็น่ารัก แล้วเราก็อยากพาเขาไปด้วยทุกตัวเลยค่ะ แต่ว่าเราสามารถส่งเขาไปได้แค่อาทิตย์ละไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะ วันนี้เราเลยแอบส่งสัตว์เลี้ยงไปอีกเกมหนึ่งกัน เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องคิดถึงสัตว์เลี้ยงที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ส่งสัตว์เลี้ยงไปบ้างแล้วนะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะ เราจะมองเห็นเขาเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เขียนว่า transfer แล้วค่ะ เป็นตัวที่เรา transfer ไปแล้วนั่นเองนะ แต่ว่าตัวที่ยังไม่มีแสดงว่ายังไม่ transfer นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้ที่ตลาดมีการขายสัตว์เลี้ยงที่ transfer ไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ต้องเข้าใจนะคะว่าสัตว์เลี้ยงที่ถูก transfer ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อมาเราจะได้เล่นแค่ในเกมนี้เท่านั้น เราจะไม่สามารถพาเขาไปเล่นในเกมใหม่ได้ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะแวะไปดูที่ตลาดหน่อยแล้วกันนะคะ มาถึงที่ Trading Plaza เรียบร้อยนะคะ เห็นว่าทุกคนที่นี่กำลังขายสัตว์เลี้ยงที่ transfer กันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ต้องแอบระวังนิดนึงนะคะ ราคาเนี่ยก็จะถูกกว่าปกติค่ะทุกคน ส่วนตัวที่ยังไม่ transfer เนี่ยก็จะแพงผิดปกติ ผิดหูผิดตาไปมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ1 trillion บ้าไปแล้ว ตอนแรกเราก็กะว่าจะมาตามหาสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะ transfer ไปฝั่งโน้นบ้างนะคะ แต่ว่าที่เห็นเห็นอยู่ก็คือราคาแรงมาก ราคาแรงแบบสุดๆไปเลยค่ะ ราคาแบบ 790 billion 900 billion อย่างนี้ Exclusive Egg ก็แพงมากๆด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคน มีตัวไหนที่พอจะซื้อไหวบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยเขาถูก transfer ไปหมดแล้วระวังนะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยอาจจะเผลอซื้อก็ได้นะ เราเล่นเกมนี้มาตั้งนานนะคะ เราอยากจะได้ไททานิกสักตัว แต่ก็จนถึงสุดท้ายจนคุณเพสตันเปิดเกมใหม่ เราก็ยังไม่ได้ไททานิกเลยค่ะ วันนี้เราอาจจะถือโอกาสนี้เปิดลุ้นไททานิกดู เผื่อว่าเขาจะแอบปล่อยโชคมาให้เราบ้างค่ะ แพ็ค Exclusive ก็ยังเป็น Titanic Cosmic Pegasus อยู่นะคะ ซึ่งแพ็คนี้ก็อยู่มานานมากแล้ว เราจำไม่ได้ว่าเราได้ Cosmic ตัวนี้นี่ไง เราจำได้นะว่าเราได้ Huge Cosmic Axolotl ไปตัวหนึ่งค่ะสำหรับแพ็คนี้ แต่อยากได้ Titanic Pegasus มากๆ มาลุ้นไททานิกกันค่ะ เอาละค่ะทุกคน นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ Pet Simulator X วันนี้เราจะมาเปิดลุ้นแพ็คสุดท้ายกันค่ะ เอาใจช่วยเราด้วยนะคะทุกคน boost เซิร์ฟแล้วก็ boost โชคเรียบร้อยนะคะ โอเคได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 ใบค่ะ ถ้าเราไปขายต่อตอนนี้ราคาดีมากๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 130 billion ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะส่งไปที่โน่นได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปิดลุ้นค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดู map ต่างๆของ Pet Simulator X กันค่ะ นี่นะทุกคน map แรกนะคะก็คือที่ Spawn World นี่เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราเป็น noob เนี่ยเราชอบที่นี่มากเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถฟาร์มเงินแล้วก็เก็บเหรียญได้แบบยาวๆเลยค่ะ เราก็เลยจะมาเปิดที่นี่ดูสักหนึ่งใบนะคะ เอาละค่ะทุกคนมาลุ้นกันเลยดีกว่านะชึบโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวใหญ่ไททานิกตัวใหญ่ไททานิกอุ๊ยได้ใครอะ Cosmic Dragon ค่ะ เย้ โอเคค่ะ ไปกันเลย Fantasy World ค่ะ มาที่ Fantasy World นะคะ ใครที่ชอบเปลี่ยน skill ของสัตว์เลี้ยงก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ Enchanting Pet ค่ะ เปลี่ยน skill กันไม่ได้ง่ายๆนะจะบอกให้ <laughs> อยู่เป็นวันๆเลยค่ะ และที่นี่ก็เป็นเกาะต่างๆที่เราชอบมากๆเลยนะคะ เกาะที่เราชอบที่สุดก็น่าจะเป็น Candy Island ค่ะทุกคน ว้าวเป็นยังไงบ้างคะ มันน่ารักใช่ไหม ใครชอบเกาะนี้บ้าง เราจะเปิดลุ้นที่นี่ใบหนึ่งแล้วกันนะคะ ไปกันเลยฮู้มา Titanic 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 ตัวใหญ่ Titanic โอ้โห อู้ ได้ rainbow ค่ะทุกคน Cosmic Axolotl ค่ะ เย้ โชคเข้าข้างเราแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ Tech World กัน นี่ ทุกคนคะ ที่ Tech World นะคะ ก็เป็น map ที่สวยมากอันนึงนะคะ เราก็ชอบมากๆเลยนะ และเราคิดว่าเรามาที่นี่บ่อยมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตู้ทำสัตว์เลี้ยง Dark Matter ค่ะทุกคน เพราะว่าชอบเอาไปขายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้น Exclusive Egg ที่นี่กัน1ใบแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ มา โว้สั่นด้วย โอเค มาพร้อมแล้ว ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ ได้เจ้า dragon อีกแล้วเหรอ ซ้ำอีกแล้วนะคะ1ตัว เอาละไม่เป็นไรนะ bye bye Tech World นะคะ ที่นี่เป็นที่ที่เราไม่ชอบมาที่สุดนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นใต้น้ำแล้วก็มีหมอกมัวค่ะ ภาพไม่ค่อยสวย แล้วก็เลยไม่ค่อยมาเปิดที่นี่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยฟาร์มด้วยนะคะ เพราะว่ามันสั้นมากๆ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ชุบ เอา Titanic Titanic ขอให้ได้ไททานิกเถอะนะ ตัวใหญ่ก็ได้ โอ้ ได้เจ้า axolotl มาค่ะ ว้าว สวยเหมือนกันค่ะ ตัวเล็กเหมือนกันเลยอะทุกคน เราได้ตัวอะไรมาบ้างล่ะเนี่ย เอาล่ะ โอเค ก็ยังดีนะคะ ทุกคนมี dragon เนาะ มี dragon แล้วก็มี axolotl ที่เป็น rainbow ตัวหนึ่งนะคะ ไปต่อกันด้วย Pixel World กันเลยดีกว่าค่ะ Pixel World เนี่ยก็ฟาร์มได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ นี่ เราจะมาเปิดที่นี่ใบหนึ่งนะทุกคน ไททานิกต้องมา ชิป เอาละค่ะ มาแล้วมาแล้ว Titanic Titanic โอ้โห axolotl อีกแล้ว โอ้ย เยอะมากแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ สัตว์เลี้ยงพวกนี้เราสามารถส่งไปโลกหน้าได้นะคะ ไปกันต่อที่ Cat World กันเลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอิจฉาแบบนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าคุณเพสตันเนี่ยเขาชอบแมวมากๆ ทุกที่จะมีแมวค่ะ และที่นี่นะคะก็มีราชาแมวอยู่นะคะ นี่ราชาแมว สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ใครว่างๆอยากจะเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยก็มาเปิดตรงนี้ดูฟาร์มเหรียญง่าย แล้วก็เปิดได้ไม่ยากมากด้วยค่ะ เราเคยเปิดได้ที่นี่ตัวหนึ่งด้วยนะ มา ขอเปิดที่นี่ ขอเป็นไททานิกอีกสักตัวละกัน มา เริ่มแล้วค่ะ ชืบตัวใหญ่ก็ได้ไททานิกก็ดี ตัวใหญ่ไททานิก ตัวใหญ่ไททานิก โอ้โห Cosmic Axolotl Axolotl กี่ตัวแล้วเนี่ย Doodle ก็มาบ่อยมากๆ เพราะว่าเราชอบงานเขียนของเขาสุดๆเลยนะคะ ภาพที่นี่เป็นภาพการ์ตูนทั้งหมดเลยนะคะ น่ารักสุดๆ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็เป็นเจ้า Doodle ด้วยนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเราขายเจ้า Doodle ไปแล้วหรือยังนะ ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ Fairy เราเหมือนกับว่าเราขายเจ้า Fairy ไปนะคะ สามารถที่จะมาเปิดเขาได้อยู่อีกเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะพาเขาไปที่เกมโน้นได้ค่ะ เราขายเจ้า Fairy ไปแล้วแน่ๆ ช่วงนั้นเขาฮอตมากๆ แล้วก็ขายได้ราคาดีมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเจ้า Shark Doodle ตรงนี้ด้วยค่ะ มาเปิดได้นะ และที่นี่นะคะที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือ hoverboard ค่ะทุกคน hoverboard ของเขานะมันน่ารักสุดๆเลยนะคะ Doodle hoverboard อันนี้ค่ะ เป็นงานวาดนะคะ น่ารักสุดๆแบบนี้เลย นี่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงหลายตัวมากเลยนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ ไปหยิบได้จากหลังฟาร์มตรงนี้นะคะ แต่ว่าต้องไปหยิบในโหมด hardcore นะคะ ตอนนั้นก็ยากเหมือนกันนะ สัตว์เลี้ยงเรายังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ เอาล่ะ เรามาเปิดที่นี่ดูบ้าง เผื่อเขาจะให้ไททานิกเรานะคะ มา พร้อมแล้ว ขอเป็น Titanic Pegasus Titanic ตัวใหญ่ไททานิก โอ้โห Axolotl อีกแล้ว <laughs> ไม่ให้โชคเราแถมยังให้ Axolotl เราอีกต่างหากแน่ ว้าเอาละค่ะ ไปที่ Kawaii World กัน ตอนนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่ Kawaii World ก็ยังมีอีกเยอะ และยังสามารถมาทักทายนินจาได้นะคะ เขาอยู่ตรงนี้เสมอๆเลยนะ <laughs> มีการทักทายเราด้วยเห็นไหมน่ารักสุดๆเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถมาทักทายเขาได้นะคะ ก็คือเจ้า dragon ตัวนี้เลยค่ะ นี่มันน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ อยากได้เขามากเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามี gem เหลือๆเนี่ย เราว่าจะซื้อเขาไปสักตัวนะ แล้วก็มีโตเกียวเอเรค่ะ อันนี้ก็มาทีไรก็ต้องได้เป็นทางสุดท้ายทุกทีสินะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ มา เรามาเปิดลุ้นเขาใบหนึ่งแล้วกันนะ ชึบ โว้ ขอให้ได้ไททานิก ไททานิก โอ้โห อะไรเนี่ย Axolotl อีกแล้วทุกคน โอ้ย เสียดายมาก <laughs> ไป map สุดท้ายกันเลยนะคะ Dog World ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะ ที่คุณเพรสตันน่ะทำ map Dog World ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราคิดว่ายังไงยังไงก็ต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับแมว สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ก็ต้องเป็นแมวแน่ๆ แต่ว่าผิดคาดนะคะ สัตว์เลี้ยงที่นี่ทุกตัวนะคะ เป็นน้องหมาหมดเลยนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะ เราชอบเขามากเหมือนกันนะคะที่นี่ หวังว่าเขาจะให้ไททานิกกับเรานะ มาเลย ชึบ ขอให้ได้ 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 ไททานิก ไททานิกตัวใหญ่ โอ้โห Axolotl อีกแล้วค่ะ เฮ้ย Axolotl ทั้งแผงเลยมั้งเนี่ย เอาละค่ะ เหลือใบสุดท้ายแล้วนะ มา เริ่มกันเลยนะคะ ชึบ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไททานิก โอ้โห อะไรคะเนี่ย อ๋อ ได้เจ้าอากอนี่มาค่ะ เป็นตัวเดียวแล้วก็ตัวแรกเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเขาทุกคนนะคะ ย้ายไปเกมใหม่กับเรากันนะ หมดแล้วนะทุกคน 10 ใบของเรานะคะ ก็ยังไม่ได้ไททานิกเลยค่ะ ขอให้เกมหน้าเราได้ไททานิกแล้วกันนะคะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ เราขอเปิด mailbox นิดนึงแล้วกันนะคะ ไม่ได้เปิดมานานแล้ว มาทักทายกันหน่อยแล้วกันนะคะ FC Forever ขอบคุณมากเลยนะคะ Melody ทำนอง FC นะคะ GUGOD 3ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ Snowman นะ Q_mate ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยมาแน่เลยอะเราอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ Baby Bunny น่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากนะคะ คนนี้คุ้นๆนะ ขอบคุณมากสำหรับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ สวัสดี TYFAIA 53 นะคะ FC ขอบคุณ Snowman ด้วยนะคะ หลายตัวแล้วเนี่ย ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าเลยนะ ขอบคุณสำหรับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณสำหรับกำลังใจและอย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับตอนนี้เรามีสมัครสมาชิกแล้วนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ